รอรอรอทายทายทายอยู่ไหน ทายอยู่ไหน ไหน ไหน
พาเพลินว่าไหน
เธอว่าไหน
เอาใหม่สิ ขนาดแอปเปิลนะนะกลิ่นก็ไม่ได้แรงอะไรนั่งลงดีๆเออปลาด้วย
นะ
พาเพลินไม่โดด
ไม่โดด
นั่งลงรอ ดมก่อนอยู่ข้างไหน
อันไหนอันไหน
ดูดิอยู่ฝั่งไหน
สงสัยฝั่งนี้มากกว่า
พาเพลินว่าข้างไหน
ใช่เหรอ ใช่เหรอ อันไหน
ลังเล เลือกดิเลือกก่อนว่าไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันไหนอันนี้เหรอ
เอาชามอีกอะ
กินไม่ออกบอกตาม อันไหน
อ่ะเลือกก่อน
อันนี้เหรอ อือหื
มีป่ะ
อ
อ๋อ แล้วก็แบให้เห็นเห็นหน่อย
ก็มันกินเลยอ่ะ
เลือกอีกเปล่า
เอาแล้ว
เอาใหม่เทส นั่งลงรอ อ่ะเลือกนะ เอาเผื่อว่าข้างไหน
ข้างนี้ไม่มีเหรอนี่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  ข้างนี้เหรอ
เลือกดิฝั่งไหนครับเพิ่นเลือกฝั่ง
ข้างไหน ไม่
เลือกก่อน
ข้างนี้ได้กลิ่นนะ
ทำไมไม่เปลี่ยนข้างบ้างอะ
อ้าว มันใกล้ๆกล้องมองเห็นนะ
เอาไม่เป็นไร
ปุ๊บปุ๊บแป๊บๆก็ไม่ได้ อ่ะเพิ่น
เอาเอาทำไงอะ เอาชา
ตู้เหรอ
ชามสู้ได้เหรอ เออ ชามสู้ได้เหรอไปดูดิ มา มาดิ มาเหอะเนี่ยมันไม่เป็นไรเลยเนี่ยแม่จับได้เห็นปะมาเข้ามาดูดิใกล้ๆ โอ้โถ ไปหาป้าเปล่า
เท้า ไม่ไม่เอาของกินไม่ได
พอ้แล้วพอแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วเก็บเก็บชามหมดปะ อืม พอพอ
พังเดี๋ยวพัง